ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ ช่องที่ให้สาระเกี่ยวกับนาฬิกาแล้วก็แว่นตานะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา รีวิว พร้อมกับอธิบายวิธีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆของนาฬิกา G-SHOCK รุ่น DW-5600 BB นะครับ หรือว่าชื่อในวงการเขาเรียกว่ายักษ์เล็กนะครับ เจ้าตัวยักษ์เล็กเนี่ยมันคือยังไง ครับ ก็คือมัน โมเดลนี้มันเป็นโมเดลที่นานมากมาแล้วนะครับ เป็น 10 ปีแล้ว แล้วเขาก็จับมาเปลี่ยนสีหน้าปัดบ้าง เปลี่ยนสีกรอบบ้างอะไรบ้าง แต่ตัวที่นิยมเลย ตอนนี้เนี่ยก็คือยักษ์เล็ก ก็คือหน้าจอสีดำ นะครับ ตัวเรือนและสายเนี่ยทำมาจาก ซิลิโคนนะครับผม เป็นยางนะครับ ฝาหลังเป็นสแตนเลสนะครับ เป็น ฝาแบบไขสกรูนะครับ เรือนนี้ก็มีความกว้างที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาวัดกันเลย อันนี้ที่ 42 มิลนะครับ แล้วก็หนาที่ประมาณ 11-12 มิลนะครับ ลองใส่ข้อผมดู ซึ่งเหมาะสำหรับคนข้อเล็กๆนะครับ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับ นาฬิการุ่นนี้ ใส่ได้ดูแมนๆ ดูเท่ๆดีนะครับ กันน้ำ 200 เมตรนะครับ กันโคลนกันสะเทือนได้ตามฉบับแบบ G-SHOCK ทั่วไปนะครับ หล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นยางอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมา อธิบายเรื่องฟังก์ชันต่างๆของ G-SHOCK ตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้า Home Screen นะครับ กดโหมดต่อไปนะครับ เป็นตั้งปลุกนะครับ กดโหมดอีกทีนะครับ อยู่นี่นะครับ อ๋อ ลืมบอกนี่ปุ่มบน adjust ปุ่มนี้คือโหมดนะครับ ปุ่มบนอันนี้คือ start stop นะครับ ปุ่มล่างนี่คือไฟนะครับ กดโหมดอีกทีนะครับ อันนี้เป็นตั้งปลุกนะครับ กดโหมดอีกทีนึงก็เป็นจับเวลาถอยหลังนะครับ TR เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวเลขที่ขึ้นข้างบนนี้ก็คือเวลาของ ประเทศไทยนะครับ เวลาของ Home Screen เผื่อเวลาที่เราจะ กำลังจับเวลาถอยหลังอยู่ เราจะได้รู้ว่ากี่โมงแล้วนะครับ กดโหมดต่อไปนะครับ เป็น stop watch นะครับ กดโหมดต่อไปก็คือจบแล้ว คือตัวนี้เนี่ย ฟังก์ชันเขาจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนตั้งเวลากันเลยทำยังไงก็กด adjust ไม่ต้องกดค้างนะครับรุ่นนี้ กดปุ๊บไฟกระพริบแล้วกดโหมด ตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวเราตั้งตามเวลานี้ สามทุ่ม 13ตรงพอดี สามทุ่ม 13ก็เวลาใครอยากตั้งนะครับ กดปุ่มบนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ไม่สามารถกดถอยหลังได้ นะครับ กดปุ่มนี้เนี่ยแปลว่า คุณเลือกเอาว่าจะเอา 24 น.หรือว่า 11หรือว่า 12 น. 12 นาฬิกานะครับเห็นไหมครับทุกครั้งที่กด 24 น.ก็จะเป็น 23 ถ้าเกิด 12 นาฬิกาก็จะเป็น 11 PM นะครับผมเลือกที่ 23 แล้วกันเนาะ24 น.แล้วกัน เราก็กดไปที่ 3 ทุ่มนะครับ ปืดกดค้างได้นะครับ โอ้ยเลย 3 ทุ่ม 14 ตอนนี้มันตรงแล้วก็คือกดปุ่มนี้เอานะครับกดทิ้งก็ได้ให้เป็น 14 กดค้างไว้ได้เลยนะครับมันก็จะหมุนเร็วเราไม่ต้องเมื่อยมือ เสร็จแล้วกดโหมดนะครับ อันนี้ปีถูกแล้วนะครับผมไม่กดแล้วนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานกดโหมดอีกทีนะครับ เป็นเดือนนะครับกดเพิ่มไปทีละตัวทีละตัวนี้ได้นะครับก็เดือนกรกฎานะครับ วันที่ 18 ก็กดโหมดเพื่อเปลี่ยนวันที่นะครับ แค่นี้เองแล้วกด adjust แปลว่าโอเคทุกอย่างก็เซตมาตรงแล้ว กดโหมดทีนะครับเพื่อตั้งเวลาปลุกก็ง่ายๆครับกด adjust นะครับ พอตัวเลขกระพริบเสร็จเนี่ยเราก็ตั้งเลยสมมุติเอา 6 โมงครึ่งก็กดปุ่มบน 3 4 5 6 6 โมงเปลี่ยนโหมดนะครับเพื่อย้ายหลักเป็นนาทีนะครับกด เรียบร้อยนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วก็กด adjust ทีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยว เห็นปุ่มนี้ไหมครับตรง stop start stop นะครับก็ เลือกนะครับว่าจะเอาแบบตั้งปลุก ALM ตั้งปลุก SIG ก็ signal นะครับ ก็เราเลือกแบบตั้งปลุกเลยแล้วกัน กดโหมดนะครับ กดโหมดจริงก็เป็น timer นะครับผม ก็ เราสมมุติเราตั้งที่1 นาทีแล้วกันก็ กด adjust นะครับพอตัวเลขกระพริบปุ๊บกดโหมดนะครับไปที่หลักนาที กดตัวนี้เอานะครับเพื่อเลือกว่าจะเอากี่นาทีนะครับกดโหมดอีกทีหนึ่งตั้งวิเราไม่ต้องตั้งแล้ว กด adjust ทิ้งก็แปลว่าโอเค ลองใช้ดูนะครับ start เห็นไหมครับ ง่ายมาก stop แล้วก็ reset ตัวนี้ ทุกครั้งที่เรากดโหมดปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับไปที่ Home Screen นะครับ ก็ต้องกดมาใหม่ TR อ่ะ Stop Watch มาโหมดที่จับเวลาเดินหน้าแล้ว แล้วกดปุ่มนี้นะครับ Start แล้วก็ปุ่มเดิมนะครับ Stop แล้วกดปุ่มนี้ Reset เสร็จแล้วสำหรับเจ้าตัวยักษ์เล็กนะครับ ฟังก์ชันก็มีเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นนาฬิกา G-Shock ที่มีฟังก์ชันอะไรเยอะนะครับ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะผลิตมาหลายปีแล้ว เขาแค่จับมาแต่งตัวใหม่ เปลี่ยนสีใหม่ เปลี่ยนหน้าจอใหม่แค่นั้นเองนะครับ ซึ่งผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ